แม่งไม่ได้รีวิวลูกซองสักที เช็ดเป็ด เออ มา ทีนี้มาได้มุมสวยๆแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะอย่านะ แม่งโคตรเท่เลย ลายสวยเพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆ มากูจะเกิดแล้วงานนี้กูต้องเกิด กูจะเกิด กูจะเกิด กูจะเกิดกูรัดเพื่อนเกิด กระโดดกระโดดเหรอ อุ้ยอุ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว กูจะเกิดไม่ให้กูเกิดใช่ไหม เล็งมันเยอะเลย ไอ้เฮีย ล่วงเลยว่ะเพื่อนขอโทษทีว่ะ เรียบร้อย กูไม่ได้เกิดอีกแล้ว หมา